สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำ ของเล่นนะครับพับกระดาษเป็นเจ้าปากเป็ดนะครับ พับปากเป็ดเป็นรูป ตัวอะไรนะ นึกก่อนนึกก่อนลืมชื่อมันชื่อว่า เคโระมัตสึนะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะมา ตัดนะครับ ตัดตามเส้นนะครับ อันนี้รู้สึกว่า ตัวของเจ้าเคโระมัตสึจะตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าพอพับไปแล้วมันก็จะเล็กลงเล็กลงนะครับ ต่อมาตรงนี้ค่อยๆตัดนะครับโค้งๆ ค่อยๆตัดโค้งๆตามรอยของ ขอบตานะครับ <coughs> เป็นขอบตาของเจ้า เคโระมัตสึ พอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับถาม ในคลิปที่พับปากเป็ดเป็นโปเกมอนนะครับเอ้ยเป็นพิกาจูนะครับ ว่าทำเคโระมัตสึได้ไหมก็เลยไปลอง ออกแบบดูนะครับก็จะได้เคโระมัตสึหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองพับกันดูนะครับหลังจากตัดเสร็จแล้ว ว่าจะได้เป็นเคโระมัตสึไหมนะครับ ปึ๊บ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  เหมือนเดิมนะครับน้องๆที่ ยังเล็กๆอยู่อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้นะครับอย่าตัดเองนะครับอันตรายนะครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาวิธีการพับนะครับพับครึ่ง รีดไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็พับครึ่งอีกทีนะครับ รีดไปเลย เสร็จแล้วก็พับตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วก็พับเข้ามานะครับ ตรงส่วนที่เป็นโค้งๆขาวๆนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าตัดทิ้งนะครับ มันเป็นส่วนที่จะเป็นเคโรมูสนะครับ ก็พับเข้าไป คราวนี้ก็ด้านในปากนะครับ ก็พับเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ พับเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ดึงออกมาปึ๊บ ปึ๊บ พับบีบเข้าไปนิดนึงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอานิ้วแหย่เข้าไปปึ๊บ แล้วก็บีบ นี่ก็บีบนะครับ นี่ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ เจ้าเคโระมัตสึนะครับ ยังเหลือส่วนที่เป็นเคโรมูสนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดส่วนที่เป็นเคโรมูสกันนะครับ มันเป็นเส้นจางๆนะครับ ให้น้องๆสังเกตดูนะครับ ตัวนี้ก็พี่ก็ไปนั่งออกแบบแพทเทิร์นขึ้นมาเองนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ แพทเทิร์นตัวนี้ไปพับเล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้โหลดด้านล่างนะครับ สามารถตามเข้าไป โหลดแล้วก็ปริ้นออกมานะครับ เพื่อ เพื่อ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 อะไรล่ะ เพื่อมาพับได้นะครับ นี่ก็ ตัดไปนะครับ ตามรอย พอดีทำสีตรง รอยเคโรเคโรมูทเอาไว้ จางๆนะครับ บางทีก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าปริ้นออกมาก็จะมองเห็นนะครับ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งอัน ต่อมาก็อีกหนึ่งอันนะครับ เคโรมู เกือบเสร็จแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคโรมูสนะครับเราก็จะเอามาติดบริเวณนี้นะครับ ติดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะใช้กาวสองหน้านะครับนี่ครับติดเข้าไปตรงมุมเลยนะครับปึ๊บนี่นะครับ เอาละใช้กาวสองหน้านะครับ มาติด โอ้ติดติดติด นี่นะครับก็ ติดลงไปเลยโอ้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 ย ติดให้เข้าตรงมุมนะครับแล้วก็ แปะลงไป นี่นะครับแล้วก็อีกข้างนึงนะครับ ปึ๊บนี่คราวนี้เราก็จะได้เจ้าเคโรมัตสึนะครับ เป็นไงเอ่ยฝ่าฝ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับรูปทรงหน้าตามันได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าน้องๆชอบนะครับก็สามารถไปโหลด แพทเทิร์นได้ที่ เดี๋ยวจะมีลิงก์ข้างล่างให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับปับปับปับ